ดูดวงชาวราศีกันย์ นรกสวรรค์มีจริง ดวงนี้ทำดีมามาก สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์เป็นคนดี นะเป็นคนประดิษฐ์ประดอยค่อยๆริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี แต่ปัญหาต่างๆเรื่องกรรมเก่ามีไหมมี เจ้ากรรมนายเวรมีไหมมี สิ่งต่างๆที่มีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีมีไหมมีนะเพราะฉะนั้นนรกสวรรค์เห็นมาหมดแล้ว นะดวงนี้จะทำดีมามากนะผมต้องต้องยืนหยัดต่อสู้อดทนไปเรื่อยๆไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นัก ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันคือเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามารุมเร้าเพราะนั้นถ้าเขาทำชั่วมานะเดี๋ยวเขาไปนรกเองถ้าเขาทำดีเขาก็จะไปสวรรค์เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องอยู่เป็นกลางไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแช่งใครอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ในโชคชะตาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ตกตำแหน่ง Empress ทุ่งข้าวเหลืองอารามและท่านจะได้เห็นแสงสว่าง นะผมก็ในเมื่อท้องยังไม่อิ่มจะเห็นแสงสว่างได้ไงมันก็ต้องกินให้อิ่มก่อนจะได้ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ มีรายได้สูงเป็นพิเศษด้วยบุญกุศลวาสนา การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายต้องมีโลกนี้มันอยู่ยากท่านก็ต้องใช้อุบายบ้าง อุบายให้สร้างเพื่อสร้างเมื่อเพื่อได้ความดีอย่างนี้แบบนี้ถือว่าคุ้มหรือไม่อุบายเหล่านี้ เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างส่องลงมาจะทำให้ท่านมีอำนาจมีพละพลัง ทำมีจิตใจที่แช่มชื่นเกิดความราบรื่น ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย การที่ท่านได้รับส่งมอบด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาอย่างจัดหนักจัดเต็มตั้งมั่น เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะครับถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วที่ท่านจะต้องจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ในเรื่องราวต่างๆมีการยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเพราะฉะนั้น ถึงเวลาที่จะต้องสู้ก็ต้องสู้ครับ ตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าก็ต้องเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตามิตรแท้หาได้ยาก อย่าได้เสียคนที่ท่านดีที่สุด นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมอำนาจบุญบารมีวาสนา ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้นะครับผม รับฟัง ราศีกันย์ต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายสำหรับชาวราศีกันย์ ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เป็นมงคลส่งผลให้เกิดโอกาสใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงินนอกจากนี้การจับมือกันระหว่างดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ยังส่งผลให้เกิดโชคลาภและความสำเร็จในด้านการเงินอย่างไม่คาดคิด ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนชาวราศีกันย์ จะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะในงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบและการวิเคราะห์ ซึ่งเป็นจุดแข็งของคุณผู้ที่ทำงานประจำ จะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานมากขึ้น อาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะช่วยผลักดันความก้าวหน้าในอาชีพ การทำงานในช่วงนี้อาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางประการ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการเวลาและการจัดลำดับความสำคัญของงานชาวราศีกันย์ ควรระมัดระวังการรับงานมากเกินไปเพราะอาจส่งผลให้คุณภาพของงานลดลงได้การวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ และการแบ่งเวลาอย่างเหมาะสม จะช่วยให้สามารถจัดการกับงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการปรับปรุงกระบวนการทำงาน หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ การวิจัยตลาดและการวิเคราะห์ข้อมูลจะช่วยให้คุณเห็นโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ซึ่งอาจนำไปสู่การร่วมมือที่เป็นประโยชน์ ในอนาคต ในช่วงปลายเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างองค์กร หรือนโยบายการทำงาน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อรูปแบบ การทำงานของคุณแต่ไม่ต้องกังวล เพราะการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมา ซึ่งโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ควรใช้ช่วงเวลานี้ในการปรับตัวและเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายที่จะมาถึง ด้านการเงิน ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่ส่งผลดีต่อด้านการเงิน ทำให้เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาวการลงทุนที่คุณได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ จะเริ่มให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ แต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึง การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง หรือการออมเงินในรูปแบบต่างๆ จะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวควรหลีกเลี่ยงการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูง หรือการเก็งกำไรในช่วงนี้การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจะช่วยให้การตัดสินใจลงทุนมีความรอบคอบมากขึ้น รายได้จากการทำงานมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจากงานที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ข้อมูลการวิจัย หรือการให้คำปรึกษาชาวราศีกันย์ที่ทำงานในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาสุขภาพหรือเทคโนโลยีจะมีโอกาสได้รับโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายจะพบว่ายอดขายมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาสุขภาพ และเทคโนโลยีจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ การทำการตลาดออนไลน์และการใช้เทคโนโลยีในการวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าจะได้ผลตอบรับที่ดีในช่วงนี้การใช้ข้อมูลเชิงลึกเพื่อปรับปรุงสินค้าหรือบริการจะช่วยเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้า และส่งผลให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้น ควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพสินค้าหรือบริการอย่างต่อเนื่อง การร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการเข้าร่วมเครือข่ายทางธุรกิจจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ในการเติบโตการจัดโปรโมชั่น หรือแคมเปญพิเศษ ที่เน้นคุณภาพและประโยชน์ของสินค้าจะช่วยดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดีควรเตรียมความพร้อมในการให้บริการลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับความต้องการที่อาจเพิ่มขึ้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนชาวราศีกันย์ จะได้รับข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับการงาน หรือโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ อาจเป็นการเลื่อนตำแหน่งการได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือการได้รับการติดต่อจากลูกค้ารายใหญ่ นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรม หรือสัมมนาที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการทำงาน ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและพันธมิตรทางธุรกิจจะแน่นแฟ้นขึ้นมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีม ที่มีความหลากหลายทางความคิด และประสบการณ์ ซึ่งจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการทำงานการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจจะช่วยเพิ่มโอกาสในการเติบโตและพัฒนาในระยะยาว การตัดสินใจสำคัญสำคัญในช่วงนี้ควรอาศัยทั้งข้อมูลเชิงลึก และสัญชาตญาณของคุณ เพราะจะส่งผลต่อความสำเร็จ ในระยะยาวการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ และการวางแผนอย่างเป็นระบบจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านสุขภาพควรระมัดระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหนักการจัดสรรเวลาให้เหมาะสมระหว่างการทำงาน และการพักผ่อน จะช่วยรักษาสมดุลในชีวิตการออกกำลังกายเป็นประจำและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยเสริมสร้างพลังงานและความสดชื่นในการทำงาน ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนนี้มีแนวโน้มที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยพลังงานเชิงบวก โดยเฉพาะในด้านความรักทั้งสำหรับคนมีคู่และคนโสด สำหรับชาวราศีกันย์ที่มีคู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์คุณจะรู้สึกถึงความใกล้ชิด และเข้าใจคู่ครองของคุณมากขึ้น เป็นโอกาสอันดีที่จะได้พูดคุยเรื่องสำคัญที่อาจเคยผัดผ่อนมานานการสื่อสารระหว่างคุณและคู่รักจะราบรื่นเป็นพิเศษ ทำให้สามารถแก้ไขปัญหา หรือความเข้าใจผิดที่อาจมีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้มีโอกาสทำกิจกรรมพิเศษ ร่วมกับคู่รักเช่น การเดินทางท่องเที่ยว หรือการวางแผนอนาคตร่วมกัน ซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์และสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกันสำหรับคู่ที่ผ่าน ช่วงความขัดแย้งมาจะพบว่าปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายลงทั้งสองฝ่ายจะเข้าใจกันมากขึ้นและพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากันความรักที่ผ่านการทดสอบจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องความหึงหวงที่อาจเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนชาวราศีกันย์ ควรใช้สติ และเหตุผลในการจัดการความรู้สึกหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาและพยายามสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจกับคู่ครองการรักษาสมดุลระหว่างการให้และการรับในความสัมพันธ์จะช่วยให้ความรักยืนยาวและมั่นคง สำหรับชาวราศีกันย์ที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักคุณจะมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆที่น่าสนใจโดยเฉพาะในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรก หรือกิจกรรมที่คุณชื่นชอบการเปิดใจและกล้าที่จะทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ จะนำมาซึ่งโอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ดวงความรักของคุณจะโดดเด่น เป็นพิเศษคุณอาจได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันและมีความเข้าใจคุณอย่างลึกซึ้งอย่างไรก็ตามควรใช้เวลาในการทำความรู้จักและศึกษานิสัยใครของอีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด หรือให้คำมั่นสัญญาใดๆการใช้เวลาในการพัฒนาตนเองและทำความเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของคุณในความสัมพันธ์ จะช่วยให้คุณสามารถเลือกคู่ที่เหมาะสมได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรืองานอีเวนต์ต่างๆจะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่อาจกลายเป็นคนพิเศษของคุณในอนาคต ในช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีคนให้ความสนใจคุณมากกว่าหนึ่งคน ซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสน ในการตัดสินใจควรใช้วิจารณญาณและฟังเสียงหัวใจของตัวเองในการเลือกอย่าให้ความกดดันจากสังคม หรือครอบครัวมาเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจของคุณ สรุปแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเรื่องความรักของชาวราศีกันย์ทั้งคนที่มีคู่และโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในความรักไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและเข้าใจความต้องการของตนเองจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและยั่งยืนได้ในอนาคต